One News ตรงไปตรงมา
เรื่องอะไรมาจับประเด็นกันคะ
จับประเด็นวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในสังคมออนไลน์เยอะจนถึงขั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องออกมาชี้แจงนะฮะ
ค่ะ อืม
คือเรื่องที่บอกว่าท่านจะไปให้สายการบินต้นทุนต่ำก็คือ low cost เพิ่มราคาขึ้นอย่าไปลดราคามาก
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้บขส.ของเจ๊เกียวที่เป็นนายกสมาคมอยู่เขาเดือดร้อนเรื่องผู้โดยสาร
อ๋อ
เนี่ยนะฮะเรื่องนี้เป็นประเด็นอยู่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับกรณีนี้นะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมออนไลน์เยอะนะครับไปดูต้นเหตุปลายทางกันก่อนนะครับก่อนหน้านี้ทางกระทรวงคมนาคมนะครับเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตอนที่มีการลดราคาน้ำมันแล้วน้ำมันดีเซลลดต่ำลงมากว่า30 บาทต่อลิตรเนี่ยนะฮะทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เชิญคุณสุจินดาเชิดชัยท่านนี้นะฮะหรือว่าเจ๊เกียวนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารขนส่งหรือว่าบขส.แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการเชิดชัยทัวร์ด้วยมาพูดคุยกันว่าบขส.รถร่วมบขส.จะลดราคาค่าโดยสารลงมาได้หรือไม่อย่างไร วันนั้นเจ๊เกียวบอกว่าเรื่องของราคาค่ารถบขส.ไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำมันดีเซลเพียงอย่างเดียวว่าจะถูกหรือว่าแพงเพราะว่าปัจจุบันนี้คิดต้นทุนค่าโดยสารอยู่ที่ น้ำมันดีเซลลิตรละ26 บาทตอนที่ขึ้นไปถึง30 บาทเป็นเวลานานก็ไม่เคยเพิ่มราคาปัจจุบันลดลงมาก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่นะฮะแม้ว่าจะลดลงมาถึง26 บาทแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็มีผลในเช้าวันนี้ตอนตี 5ก็ยังถือว่าแบกรับภาระต้นทุนมาก่อนหน้านี้ด้วยและยังมีปัจจัยอื่นอีกอย่างเช่นรถตู้โดยสารทับเส้นทางรวมไปถึงเรื่องของสายการบินภายในประเทศที่เป็น low cost airline หรือว่าสายการบินต้นทุนต่ำทำโปรโมชั่นลดราคาค่าตั๋วโดยสารจนทำให้ค่าตั๋วโดยสารบางจังหวัดนะฮะถูกกว่าค่าบขส.ซะอีกลูกค้าก็หายไปเจ๊เกียวบอกว่าแบบนั้นทำให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในวันนั้นนะครับ มีข่าวว่าท่านบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับ low cost ให้ไปเพิ่มราคาค่าโดยสารอย่าไปลดต่ำนักจะทำให้ผู้ประกอบการรถบขส.เขาเดือดร้อนก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะต่อเนื่องมาถึงช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแม้ว่าที่สุดแล้วกระทรวงคมนาคมจะให้รถบขส.ลดค่าโดยสารแล้วก็ลดลงมาได้2 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับแต่ว่าก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ถึงขั้นที่ว่ามีคนไปทำภาพล้อเลียนนะครับว่าถ้าเจ๊เกียวดูแล้ว low cost มีปัญหาให้เจ๊เกียวเปิดสายการบินเชิดชัยของเจ๊เกียวซะเลยดีหรือไม่อย่างไร นี่คือมีคนไปทำหยิกแกมหยอกในสังคมออนไลน์นะครับเป็นเชิดชัยทัวร์ที่เป็นสายการบิน low cost airline เชิดชัยแอร์นี่นะฮะที่สุดแล้วพลอากาศเอกประจินจั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต้องออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าไม่เคยไปพูดว่าจะให้สายการบิน low cost ไปเพิ่มราคาค่าโดยสารอย่าไปลด แล้วก็ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมไม่ให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีสิ่งที่ท่านพูดในวันนั้นเมื่อเดือนธันวาคมที่เชิญผู้ประกอบการมาคุยกันแล้วเป็นข่าวในวันนี้ต่อเนื่องกันมาสะสมกันมาจนเป็นกระแสข่าวโด่งดังเนี่ยท่านเพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูให้ว่าการปรับราคาดั้มราคาลงมาจัดโปรโมชั่นลงมานั้นทำได้จริงหรือไม่อย่างไรทำให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายกับผู้บริโภคจริงหรือเปล่าไม่ได้บอกว่าอย่าลดราคาไม่ได้บอกให้ไปขึ้นราคาเดี๋ยวไปฟังเสียงที่ท่านพูดในเวทีที่ประชุมในวันนั้นไว้นะครับเรามีเสียงช่วงนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ผู้โดยสารที่ใช้บริการ รถบัสหรือรถประจำทางเนี่ยมีน้อยลง โดยเฉพาะเส้นทางที่ไปทางด้าน ภูเก็ตเชียงใหม่หรืออีสานบางจังหวัดน้อยลง เนื่องจากว่ามีประเด็นของสายการบิน low cost เนี่ยที่เข้ามาให้บริการในช่วงนี้แล้วก็มีการโปรโมชั่นในเรื่องราคา เช่นที่ภูเก็ตเนี่ย มีการโปรโมชั่นของ Lion Air เนี่ยหัวละ10 บาทต่อผู้โดยสารขณะเดียวกันกับที่รถบขสโทษรถ โดยสารของเราก็หัวละ10 บาท ตรงนี้ก็จะไปช่วยดูนะครับว่า ค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของสายการบินเนี่ย ควรเป็นเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ทำให้ธุรกิจของการขนส่งทั้งทางอากาศทางบกเนี่ยเสียหายนะครับ ส่วนกรณีที่ผู้โดยสารเลือกใช้บริการการขนส่งของรถบัสเนี่ยน้อยลงเนี่ย มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ นอกจากเหนือจากเรื่องของเส้นทางบินแล้วเนี่ย หลายสาเหตุเพราะว่าจะมีเรื่องของรถตู้เข้ามาเพิ่มให้กับบริการ มีการใช้รถส่วนตัวมากขึ้น
ย้อนไปฟังเทปจากการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นก็จะชัดเจนนะครับว่าท่านไม่ได้บอกว่า low cost อย่าไปลดราคาให้เพิ่มราคาขึ้นมาท่านบอกเพียงว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูว่าการกำหนดค่าโดยสารต่ำกว่าต้นทุนเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำธุรกิจที่ถูกต้องชอบธรรมแล้วก็มีเหตุผลและทำได้จริงหรือไม่
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็มีหลักฐานว่าท่านพูดอย่างนี้
ครับ
นะคะไม่ได้ไปควบคุมเรื่องราคาอะไร
ครับ
นะคะ
One News ตรงไปตรงมา